โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิว add-on นารูโตะนะครับ ก็ add-on นี้มันก็จะแบบเอ่อไม่เหมือนที่ผมแจกมานะครับเป็นนารูโตะอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะ เป็นแบบนารูโตะอะไรนะ United วี สองจุดศูนย์ อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ผมเห็นมันอ่าเจ๋งดีก็เลยเอามาแจกนะครับ add-on นารูโตะนี้มันจะเน้นไปที่พวกเนตรวงแหวนนะฮะ โอเคก็เมื่อเราลง add-on เสร็จมานะของมันก็จะเพิ่มมาตรงนี้เลยนะ อ่าตรงนี้ฮะ นี่เลื่อนมาข้างล่างเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะประมาณนี้เลยเห็นไหมมันจะเน้นไปทางพวกเนตรวงแหวนอะไรประมาณนี้ฮะนี่ แล้วก็มันจะเพิ่มไข่มาอันนึงนะฮะนี่ มันจะเป็นไข่แบบเมนูอะไรสักอย่างนะครับ ก็ลองวางดูนะฮะ ก็มันจะเป็นแบบเอ่อเหมือนเป็นตระกูลต่างๆนะฮะ เป็นตระกูลยูจิฮะแล้วก็เป็นอะไรอะ อุซุมากิแล้วก็เซนจูแล้วก็ตระกูลหนึ่งชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้นะ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็เหมือนเป็นรูปตระกูลในเรื่องอ่านารูโตะนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยก็เจ๋งดีนะฮะสำหรับป้ายนี้ฮะ ก็เรามาดูของพวกเนตรแหวนดีกว่าครับนี่ เพิ่มมาเยอะมากนะ ดู ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้หมดทุกอันเลยนะก็อาจจะรีวิวผิดพลาดไปนิดนึงนะเพราะผมไม่ได้รู้จักหมดทุกอย่างนะฮะโอเคครับก็มาดูอันแรกนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคืออะไรนะดู ก็อยู่ประมาณนี้ฮะนี่ตรงหน้าตาเราก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมฮะ ก็มีลายอะไรสักอย่างนะฮะก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะโอเคอันต่อไปนะฮะก็จะเป็นเหมือนเป็นเนตรนะฮะ นี่ฮะโหแบบลักษณะแตกต่างมากนะฮะผมไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้ เขาเรียกว่าเนตรหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ โอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอ่อ เมลโลอะไรสักอย่างเนตรของเมลโลอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้จักนะชื่อแต่ละคนอ่ะเออ เนี่ยประมาณนี้เลยดู โคตรเท่เหมือนแบบเป็นดาวกระจายดูในดวงตา เนี่ยประมาณนี้เลย ต่อไปนะก็จะเป็น เอ่อโหมดเซียนของโอโรจิมารุหรือเปล่านะเออน่าจะน่าจะใช่นะฮะ น่าจะเป็นของโอโรจิมารุนะเนี่ยประมาณนี้เลย นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ฮะ โอเคต่อไปนะอันต่อไปก็เป็นเอ่อโหมดเซียนนะ ก็ไม่รู้เป็นของใครนะสำหรับอันเนี้ยนี่ฮะประมาณนี้เลย ดูลักษณะฮะก็จะเป็นแบบเหมือนมีอะไรตรงหน้าผากด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลย โอเคอันต่อไปนะฮะก็จะเป็น อ๋อของ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะดูดิแบบตาข้างหนึ่งแบบเลือดไหลด้วยเออก็นี่ฮะประมาณนี้เลยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นดวงตาของใครนะฮะ ก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ โอเคอันต่อไปนะฮะก็จะเป็นของมาดาระนะฮะนี่ นะฮะดวงตาของมาดาระนะฮะประมาณนี้เลย เออเป็นเนตรเออเป็นเนตรของมาดาระนะฮะ นี่นะลักษณะก็จะประมาณนี้ฮะ โอเคอันต่อไปนะฮะก็จะเป็น อ่าซูซานุโอของ มาดาระนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะดู นี่ประมาณนี้เลยฮะ ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีอยู่นะ นี่ฮะประมาณนี้เลยโอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็นของเอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะดูนี่ลักษณะน่าจะเป็นของตระกูลเซนจูป่ะ น่าใช่เลยฮะ นี่ลักษณะประมาณนี้เลยนะน่าจะเป็นของเซนจูอะไรเงี้ย ก็เนี่ยเหมือนจะเป็นตอนสัมสัมเอ่อเอ่อตอน วิชาสัมสัมภเวสีคืนชีพอะไรประมาณนี้ฮะ น่าใช่นะดูเพราะว่ามันมีรอยร้าวตรงหน้าเลยนะเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นโหมดเซียนของนารูโตะนะครับ ก็ลองใช้ดูนะฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้เลย มันก็จะเป็นแค่เปลี่ยนแค่ดวงตานะนี่ไปไหม ประมาณนี้เลยมันก็จะมีหนวดด้วยนะเห็นไหมหนวดสามเส้นนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะเป็นโหมดเซียนของนารูโตะ โอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็น อันนี้เป็นเนตรอะไรสักอย่างนะฮะนี่ฮะประมาณนี้เลยเห็นไหม ดวงตานี่ก็จะประมาณนี้ฮะ โอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็น มันจะเป็นของมาดาระอีกเช่นเคยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรฮะ คือเนตรอะไรไม่ไม่แน่ใจนะของมาดาระฮะ นี่ประมาณนี้เลย ก็น่าจะเป็นสัมภเวสีคืนชีพนะฮะเพราะว่ามันมีรอยร้าวตรงหน้านะฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเคต่อไปนะก็จะเป็น อ่าดวงตาของตระกูลอุซุมากินะฮะเพราะว่านี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหม ดวงตาก็จะเป็นสีฟ้านะฮะดูมี อ่าเขาเรียกว่าหนวดแมวอะไรประมาณนี้ฮะนี่เห็นไหมประมาณนี้เลย โอเคต่อไปนะก็จะเป็น เอ่อเนตรของใครอะ อะไรฟริซินอะไรสักอย่างฮะฟริซินก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่าอะไรฮะนี่เฮ้ยแต่เนตรสวยดีนะดู ลักษณะก็แปลกดีฮะผมไม่เคยเห็นนะ เนี่ยประมาณนี้เลย โอเคต่อไปฮะก็จะเป็นเนตรของซาสึเกะนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ ก็เราน่าจะคุ้นตาอย่างดีนะ สำหรับเนตรของซาสึเกะนะ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็น ซูซานุโอของเอ่ออิทาจินะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ก็มันจะแตกต่างจาก add-on อื่นนะปกติมันจะเป็นสีส้มส้มเลยอะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบ เป็นยังไงสีส้มแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเอออะไรประมาณนี้ฮะ เห็นไหม สีจะแตกต่างจาก add-on นารูโตะอันอื่นนะ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอ่อ ของมาดาระเหมือนเดิมนะดวงตาของมาดาระฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลย นี่ฮะ อันต่อไปนะฮะก็จะเป็นซูซานุโอของซาสึเกะนะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะดู นี่ประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นอ่าซูซานุโอของคาคาชินะฮะนี่ ก็จะเป็นสีฟ้านะฮะโอ้ของคาคาชินะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เท่ดีนะฮะนี่ ต่อไปนะก็จะเป็นอันนี้เป็น อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ฮะ นี่เป็นดวงตาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ฮะ ก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะสำหรับดวงตาเนี่ยว่ามันคืออะไรนะฮะ โอเคต่อไปนะก็จะเป็น เอ่อของคาคาชินะฮะเป็นเนตรของคาคาชินะนี่ประมาณนี้เลยเฮ้ยมันเหมือนจะมีแบบ ผ้าด้วยดูดิ ผ้าปิดปากของคาคาชิด้วยอ่าอย่างเจ๋งนะฮะ นี่คาคาชิก็จะมีเนตรข้างเดียวนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคต่อไปนะก็จะเป็น เนตรสีขาวนะนี่ฮะประมาณนี้เลย ก็อันนี้ไม่ได้ว่าของใครนะ เนี่ยประมาณนี้เลยฮะ โอเคต่อไปนะก็จะเป็น เนตรอันนี้ของใครอ่ะเออ แบบมันมีชื่อแปลกๆขึ้นมานะ นี่ฮะนี่ประมาณนี้ฮะ นี่ก็ทำมาค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับเนตรต่างๆนะฮะ นี่โอเคอันต่อไปนะฮะ นี่ก็คล้ายๆกันนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็นของเออ เอ้ยนี่ผมก็ไม่รู้จักอีกอะเออดูดิเฮ้ยอันนี้มันสวยมากเลยดูผมชอบมากเลยดูรายละเอียดของ เนตรต่างๆนะนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็นซูซานุโอของชิซุยนะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะเห็นไหมสีมันจะแตกต่างจาก add-on อื่นๆเลยนะฮะดู add-on อื่นจะเป็นสีแบบสีเขียวแบบอืม สีเขียวอ่อนนะเอออันนี้จะเป็นออกสีเขียวแก่นะฮะ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะฮะก็จะเป็น เอ่อ เนตรอีกเหมือนเดิมฮะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าของใครนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่ฮะเหมือนดาวกระจายฮะประมาณนี้เลย ก็สวยมากครับแต่ละอันฮะ อันต่อไปนะฮะก็จะเป็นเนตรเอ่อของแพนด้าอะไรอะ ใครชื่อแพนด้าไม่รู้นะเห็นไหมไม่เขียนว่าแพนด้านะ ก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะนี่ก็ลักษณะจะประมาณนี้เลยนะ นี่ฮะดู นี่ประมาณนี้เลย ก็อันต่อไปนะฮะก็จะเป็นเอ่อ เนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะดู อันนี้เป็นโหมดเซียนหรืออะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจไม่น่าใช่หรอกดูมันมีเลือดด้วยดูเห็นไหมตรงตา ประมาณนี้เลยมีเลือดไหลลงมาด้วยนะ โอเคครับอันต่อไปนะฮะก็จะเป็น ของอิทาจินะเป็นเนตรของอิทาจินะนี่ประมาณนี้เลยลักษณะ นี่ก็น่าจะคุ้นดีเออคุ้นกันดีเลยนะฮะเพราะผมลงบ่อยมาก add-on นารูโตะนะฮะนี่ ประมาณนี้ฮะ โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็น เนตรของมาดาระนะฮะนี่ เห็นไหมตอนวิชาสัมภเวสีคืนชีพนะฮะ เพราะว่ามีหน้าผากที่แบบรอยร้าวดูเห็นไหมมีรอยร้าว โอเคประมาณนี้เลยฮะต่อไปก็จะเป็นเนตรโจกันของ โบรูโตะนะฮะนี่เอ้ยมีหนวดนะฮะดูเห็นไหมมีหนวดด้วย โคตรเจ๋งนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็น เหมือนจะเป็นเนตรสีขาวนะ น่าใช่นะเป็นเนตรสีขาว ประมาณนี้เลย โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้คืออะไรฮะ นี่ก็จะเป็น ดวงตาสีขาวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะฮะนี่ประมาณนี้เลย โอเคอันต่อไปฮะก็จะเป็นคามะของโบรูโตะนะฮะ นี่นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม ผมชอบมากเลยดูมันทำแบบค่อนข้างที่จะสมจริงอยู่นะฮะดู นี่ฮะมีหนวดด้วยนะฮะนี่คามะของโบรูโตะก็ใช้ได้นะฮะ ถือว่าเท่เลยนะ ประมาณนี้ฮะ โอเคอันต่อไปนะก็จะเป็น ของ มาเรียนาอะไรสักอย่างนะเป็นเนตรนะนี่ ประมาณนี้ฮะเป็นแบบรูป ดาวกระจายนะดู ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลย โอเคครับก็มาดูอันห้าอันสุดท้ายเลยนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะอะไรสักอย่างฮะดูมี อ่ามีสัญลักษณ์ตรงหน้าผากด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะฮะนี่ประมาณนี้เลย อันต่อไปนะก็จะเป็น เอ่อ นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นของ ชื่ออะไรนะ อ่า แพนแพนหรืออะไรวะเพนอะไรเออหกวิถีอะไรสักอย่างนะครับผมก็ลืมชื่ออ่ะเออ ก็จำไม่ได้นะฮะนี่ประมาณนี้เลย นะลักษณะนี้ฮะ โอเคต่อไปนะก็จะเป็นโอบิโตะนะฮะนี่เห็นไหมมีของโอบิโตะด้วยนะ ดูแบบมันจะมีหน้าข้างหนึ่งนะที่เป็นแบบ โดนหินทับอะไรอย่างเงี้ยฮะดู ก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างจะดีนะสำหรับโอบิโตะนะฮะนี่ โอเคต่อไปฮะเป็น เนตรเออไม่ใช่เนตรคามะของคาวากินะฮะนี่ก็จะเป็นสีแดงนะ ฮะเป็นคามะของคาวากิแต่ว่าอันนี้จะไม่มีลายลายตรงแขนนะดู จะมีแค่แค่ตรงหน้านะฮะนี่ ประมาณนี้ ต่อไปฮะอันสุดท้ายนะก็จะเป็นของ ซาสึเกะนะฮะนี่ประมาณนี้เลยก็จะมีเลือด เนี่ยตรงตาฝั่งซ้ายฮะ เออขวามือก็ได้ขวามือผมอะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ add-on นี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะแบบเพิ่มเนตรมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ก็ใครที่สนใจแบบพวกเนตรนารูโตะก็สามารถโหลดไปเล่นได้นะสำหรับ add-on นี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มา บอกได้นะว่าอยากได้ add-on อะไรนะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะ